สวัสดีครับ พวกเราคือฝ่ายไอที สถาบันพลังจิตานุภาพ สาขา 66 วัดศรีสว่างวงเกาะเสือครับผม วันนี้จะมาสาธิตนะครับ วิธีการ ดาวน์โหลด ไฟล์รูปภาพจาก Line นะครับ มาตั้งชื่อนะครับผมแล้วก็เซฟไว้ใน Folder นะครับ แล้วก็ทำการ zip ไฟล์ใน Folder นะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาใน Line เพื่อเตรียมสำหรับการสอบของนักศึกษาหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธินะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรม zip ไฟล์ก่อนนะครับ ซึ่ง จะเลือกโปรแกรมที่ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ก็คือ 7 zip นะครับ SIP 7 zip นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิก Enter ไปเลยนะครับ ผมดาวน์โหลดเข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ 7 zip นะครับ แล้วก็ จะเจอ เว็บไซต์แรกเลยนะครับ ก็ให้ทำการคลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็ ถ้าสำหรับนะครับระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ยนะครับ ก็ มีให้เลือกนะครับทั้ง 64 บิตนะครับ แล้วก็ 32 บิตนะครับ ก็ เราก็เลือกเป็น ระบบปฏิบัติการที่เรารองรับนะครับผมนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็น 64 บิตนะครับ ก็เลือกดาวน์โหลดข้างบนนะครับ 32 บิตก็ดาวน์โหลดข้างล่างนะครับ ของผมเนี่ยเป็น 64 บิตนะครับ ก็เลือกดาวน์โหลดข้างบนนะครับผม ก็ไฟล์ก็นิดเดียวนะฮะดาวน์โหลดมาขึ้นแล้ว นะครับ ก็ ไฟล์ดาวน์โหลดมาก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ Google Chrome นะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ระบบจะถามว่าอนุญาตให้ติดตั้งตัว โปรแกรมตัวนี้หรือเปล่าก็ตอบ yes นะครับ เสร็จแล้วก็ติดตั้งไปนะครับ คลิก install อย่างเดียวครับ ก็เสร็จแล้วนะครับไวมากนะครับ ก็คลิกโค้ดไปได้เลยนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปสมมุติว่าพี่เลี้ยงนะครับ ได้รับไฟล์ ข้อสอบนะครับจาก สมาชิกในกลุ่มนะครับ ก็นะครับให้เปิดโปรแกรม Line ขึ้นมานะครับ โปรแกรม Line นี่ก็ดาวน์โหลดใน Google ได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็คลิก next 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 ติดตั้งแล้วก็ล็อกอินนะครับ เสร็จแล้วก็ นะครับ ที่ไฟล์รูปภาพที่ สมาชิกในกลุ่มส่งเข้ามาที่เป็นข้อสอบนะครับ ก็จะมี save save as share แล้วก็ keep นะครับผม ให้เลือกที่ save as นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเซฟไปที่เดสก์ท็อปก็คือที่หน้าจอตรงนี้นะครับผมก็คลิกที่เดสก์ท็อปครับนะครับแล้วก็คลิก new folder นะครับเราจะเก็บไว้ใน Folder นี้นะครับตั้งชื่อว่า G ผมสมมติว่า G15 ซึ่งก็คือกลุ่มที่ 15 นะครับก็คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับ ให้ตัวไฟล์นะครับ ชื่อไฟล์ Folder เนี่ยนะครับชื่อ Folder เนี่ยนะครับก็จะ active ขึ้นมาแบบนี้ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเราจะเซฟใน Folder G15 นี้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ครับ ตั้งชื่อไฟล์ของตามสถาบันพลังจิตานุภาพนะครับสมมุติว่าเป็นเลขที่1นะครับก็001นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหน้าแรกก็ขีด1แบบนี้นะครับผมก็เซฟไปได้เลยนะครับปึ้งนะครับเรียบร้อย นะครับ สังเกตว่า <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็น Open Folder นะครับเราสามารถคลิกมาดูได้นะครับที่เราเซฟไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คืออยู่ใน G15 ชื่อไฟล์เป็น 001-1 เรียบร้อยนะครับต่อไปสมมติว่าเป็นหน้าที่ 2 ของเขาผมก็เลื่อนลงมานะครับก็คลิกที่ Save As เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยสังเกตว่า 001 เรายังอยู่แล้วนะครับผมเราก็ นะครับ ลบอีกครับลบอีกนะครับเราก็ 001-2 แบบนี้นะครับผมก็ คลิก Save ซึ่งอยู่ใน Folder G15 อยู่แล้วก็คลิก Save ไปนะครับผมนะครับ เราเปิด Folder มาดูก็จะนี้จะมี 2 ไฟล์แล้วจะมี 2 ไฟล์แล้วนะครับผม ต่อไปสมมติว่าเป็นหน้าที่ 3 นะครับก็คลิก Save As นะครับผมSave As เหมือนเดิมนะครับเพื่อความรวดเร็วเราอาจจะมาคลิกที่ชื่อไฟล์ก็ได้นะครับมันจะ ขึ้นไฟล์ที่เราคลิกนะครับแล้วเรามาเปลี่ยนข้างหลังนะครับเป็นขีด3ก็คือเป็นหน้าที่3นะครับแบบนี้บึ้งเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ Folder ที่เราเซฟก็คืออยู่ที่หน้าจอตรงนี้ที่เดสก์ท็อปนะครับแต่มันคลิกเข้ามามี 3 ไฟล์เรียบร้อยนะครับผม ถ้าเป็นคนต่อไปก็ 002-1 ไปเรื่อยๆนะครับแล้วไฟล์มันจะเรียงเองนะครับ สถาบันก็จะตรวจได้ง่ายนะครับทีนี้ zip ทำยังไงก็คลิกขวาที่ Folder เลยนะครับผม แล้วก็จะมาที่โปรแกรม 7-Zip ของเรานะครับ มันก็จะมีหลายตัวเลยนะครับผมหลายตัวเลยนะครับให้เราเลือกตรงนี้นะครับ add to G15 zip นะครับถ้า Folder ของเราชื่ออะไรนะครับมันจะบอกว่า Folder ของเราชื่อ Folder ตามด้วย .zip นะครับให้เซฟอันนี้เลย ก็เมนู 1 2 3 4 ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือ G15 ถ้าของเราเป็น G1 ก็ตรงนี้เป็น G1.zip ก็คลิกไป 1 ครั้งนะครับ อ่ะระบบก็จะ zip ให้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับผมทีนี้เราก็มาที่ไลน์เราเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ สมมติผมส่งให้พี่คิงนะครับก็ ลากนะครับลากมาวางปึ้งนะครับก็ส่งให้ในกลุ่มนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ